โอเค สวัสดีทุกท่านนะครับ ผมกลับมาเจอกันอีกแล้วนะฮะวันนี้ ซึ่งวันนี้จะเป็นคลิปอะไรเนะหรออ๋อทุกคนน่าจะเห็นจากชื่อคลิปแล้วแหละ ก็ล่าสุดนะครับ เราเพิ่งได้ น้องมาร์ส 0.1 มานะครับผม นั่นก็คือ เราจะมารีวิวมันกันฮะวันนี้ปะเดี๋ยวเจอกันใน map ครับ โอเคครับ เริ่มต้นมาเราก็ต้องฟาร์มเงินก่อนเหมือนเดิมนะฮะผมปะ ฟาร์มเงินกัน โอเคมา พร้อมฮะ วางตัวเลยครับ ค่าวาง 1,800 นะครับ วางขั้นแรกนะครับ damage 8,000 นะครับผม ตี 5.4 วิแล้วก็ระยะ 23 นะครับ skill โจมตีของน้องน่าจะเป็นการโจมตีเดี่ยวนะฮะ1ฮิตนะครับ น่าจะโจมตี 1 ฮิตใช้โจมตี 1 ฮิตนะครับ โอเค อัพขั้นแรกนะครับ ใช้เงิน 2,600 นะฮะ damage เพิ่มเป็น 9,800 นะครับผม ตี 5.4 วิแล้วก็ระยะเป็น 26 นะครับ เหมือนเดิม โอเคครับ อัพขั้นต่อไปนะครับ ใช้เงิน 3,000 นะฮะ damage เป็น 12,000 นะครับผม ตี 5.43 วิแล้วก็ระยะเป็น 26.18 เหมือนเดิมนะครับ โอเค ยังตี 1 ฮิตเหมือนเดิมนะฮะ อัพขั้น 3 ใช้เงิน 3,500 นะครับ damage เป็น 15K นะครับผม ตี 5.43 วิแล้วก็ระยะเป็น 28 นะครับ ระยะเพิ่มขึ้นมา อัพขั้นต่อไปใช้เงิน 4,400 นะครับ ซึ่งอัพขั้น 4 เนี่ย น้องจะตีเป็นไฮบริดด้วยนะครับ ก็คือตีตัวแอร์ได้นะฮะ damage เป็น 22K นะครับ ตี 6.6 วิแล้วก็ระยะเป็น 32 นะครับ นี่ แต่ก็ยังตีฮิตเดียวเหมือนเดิมนะครับผม โอเค อัพขั้น 5 นะครับ ใช้เงิน 5,250 นะครับ damage เป็น 30K นะครับ ตี 6 วิแล้วก็ระยะเป็น 35.35 นะฮะ ระยะเพิ่มขึ้นมาเยอะมากเลยอะ แต่ก็ยังตีฮิตเดียวเหมือนเดิมนะครับ อัพขั้น 6 นะครับ ใช้เงิน 5,900 นะครับ อัพขั้นนี้ skill โจมตีจะเปลี่ยนขึ้นเป็น critical strike นะครับผม ซึ่ง skill นี้จะตี 3 ฮิตนะครับ damage 34,000นะครับผมตี 6.121 วิ แล้วก็ระยะเป็น 39.28 นะครับ ขั้นต่อไปใช้เงิน 7,550 นะครับ damage เป็น 40,000K ครับ แล้วก็ cooldown เป็น 6.21 วิ ระยะ 39.28 เท่าเดิมนะครับ ขั้นต่อไปใช้เงิน 10,000 นะครับผมขั้น 8 damage จะเป็น 45,000 นะครับผมตี 5.43 วิแล้วก็ระยะเป็น 41.89 ระยะเพิ่มขึ้นมาเยอะมากนะครับ skill โจมตีท่านี้จะเป็นการโจมตีฮิตเดียวนะครับ ก็คือการเอาดาบออกมาฟาดนะครับผม เป็นการแบบเน้น damage เน้นๆอ่ะ โคตรแรง แล้วก็อัพขั้นต่อไปน่าจะเป็นขั้นสุดท้ายแล้วนะครับผมใช้เงิน 11,300 นะฮะ แล้วเราจะได้ passive Crystal Lord มาด้วยนะครับผมก็คือ passive การ summon ตัวละครนะฮะ โอเค damage เป็น 52,000 อ่ะ 50,000 นะครับ damage เป็น 50,000 ตี 5.43 วิระยะ 45.28 ครับ แล้วก็ passive จะ summon นะครับ จะ summon ออกมาทุกๆ 10 วินะครับ ได้สูงสุด 15 ตัวนะครับ ในเวลาเดียวกัน ก็คือ damage 50,000 มอนที่ summon ออกมาก็จะเลือด 50,000 เหมือนกันครับ ก็คือ มอนที่ summon ออกมาจะ เลือดมอนจะขึ้นอยู่กับ damage ที่เราทำได้นะครับ ตัวนี้เอาจริงมันเหมาะทั้ง Paladin แล้วก็ Miracle นะครับสำหรับพี่ ถ้า Paladin เราก็จะวางได้ 2 ตัวก็จะ summon ได้เยอะขึ้นอีก โดยส่วนตัวสำหรับพี่พี่ชอบมากเลยครับตัวนี้ อาจจะเพราะว่ามันเป็น summon ตัวแรกของ map ก็ได้มั้ง ก็เลยชอบมัน แล้วคนดูอ่ะคิดว่าไงบ้าง เราเม้นพูดคุยกันได้นะอะ สำหรับคนดูคิดว่าเป็นยังไง เหมาะไหมดีไหมหรือว่ายังไง แต่โดยรวมพี่ให้ตัวนี้แบบเต็ม10คือให้9อ่ะ ชอบมากครับ อาจจะเพราะว่าพี่ได้ miracle มาด้วยมั้ง โอเค ก็ประมาณนี้ฮะ เดี๋ยววันนี้เราอาจจะยังอยู่กับ Anime เหลี่ยมนะฮะ <laughs> อาจจะพาไปหารอก่อนแล้วก็ ค่อยไปตกปลา ซึ่งวันนี้เราจะได้ตกปลาจริงๆแล้ว เอาเป็นว่าเดี๋ยวไว้เจอกันใน stream แล้วกันครับ ยังไงก็ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปกันนะครับผมถ้าใครแบบ อยากให้แก้ไขหรืออยากให้ปรับปรุงอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย